โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็กลับมากันเดี๋ยวสำหรับทำคลิปนะครับโอเคก็ในวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็คือผมจะมารีวิวนะครับแอสตา Shiny นะท่านผู้ชมตบมือก็คือเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการนะครับไปลง raid ทองไม่รู้ว่าใครทันบ้างแต่ว่าผมเนี่ยทันนะครับก็เลยได้มีโอกาสนะครับ craft Shiny มาได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมนอนหลับดีกว่าครับเลยคิดว่าตื่นมาค่อยอัดก็เลยตอนนี้ตื่นแล้วก็เลยเสียงอาจจะแปลกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคมาแต่ที่ผมชอบจริงๆก็คือแบบมันเท่มากๆครับท่านผู้ชมดูดิโอ้โหผมชอบออร่าแบบคือมันไม่ใช่ออร่าแบบเหมือนเขาเรียกว่าวันพันแมนหรือว่าอะไรเดียแบบไอ้พวกไอ้นี้นี่คือไม่มีออร่าเลยนะครับอันนี้คือเงียบกริบเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกเลยดีกว่าอ่าอย่างเช่นอ่าออร่าวันพันแมนอยู่ไหนวะ เนี่ยดูวันพันแมนนะ มันแบบมันเกินไปเยอะไปเออแล้วก็เอาออกซะเนี่ย คือผมต้องการอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดูดูโกโจนะ มันแบบ มันเหมือนแบบมันมีเห็นไหมมันมีออร่าแบบรอบข้างเยอะเกินไปนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบเนี้ยคือแบบมันเรียบง่ายแล้วมันสวยมากครับสีดำแดงอะไรแบบนี้คือแบบเฮ้ยผมว่ามันเท่จริงนะเว้ยอันนี้อันนี้สาระเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับวิธีการอัพก็จะใช้เขาเรียกว่าหินยี่สิบอันนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะใช้ Shiny Mythical นะครับห้าตัวละครนะครับผมก็จะสามารถ craft Shiny มาได้นะครับหนึ่งตัว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคลิปนี้ผมขอสักประมาณสองไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจากหนึ่งแสน sub แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันเยอะนะครับท่านผู้ชมครับมันก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดและเท่ skill จะเป็นยังไงสักแค่ไหนก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับน้องชายใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น อาร์ วี และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate แปดแล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate แปดอีกเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด แปดหมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน เอฟ ดี ซี Shop กันได้นะครับน้องชายมาตอนนี้เราก็เข้ามาสู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรานะครับจะทำการนะครับอ่าตีด่านนี้ดีกว่าดีที่ดีกว่าเพราะผมลองด่านนั้นแล้วมันนานไปก็จะมาตีตรงนี้ดีกว่ามันใกล้กว่าเยอะนะครับแล้วที่สำคัญขอเปิดเสียงด้วยนะครับจะได้แบบอรรถรสนิดนึงนะครับแล้วจะให้ผมให้ผมเล่าเรื่องแอตตาป่ะนี่ผมไม่มั่นใจนะว่าร่างเนี้ยร่างแอตตาร่างปีศาจตัวเนี้ยนะครับไม่รู้ว่ามันมันมาจากในมังงะหรือว่าในอนิเมะนะครับแล้วคลิปที่แล้วที่ผมพูดบอกว่าอาจูเลสเป็นอ่าเวทแห่งอ่าแสงผมผมขอโทษจริงๆนะเขาดูพอดีผมแบบผมหลอนนะเอาง่ายๆเหอะจริงๆมันเป็นเวทเวลานะครับผมก็ต้องขอโทษที่ผมหลอนด้วยนะครับเอ๊ะเสียงกูแปลกจังวะเฮ้ยโอเคครับขอโทษด้วยครับที่ที่เสียงผมแปลกนะท่านผู้ชมครับมันก็เริ่มเลยดีกว่านะครับนี่แอตตาร่างปีศาจน่าจะเป็นร่างที่เขาฝึกสำเร็จแล้วนะครับแต่ผมยังไม่เคยดูนะครับน่าจะดูในมังงะมั้งถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับแต่ผมชอบคอมเมนต์แบบคอมเมนต์แบบคุยกันนะอย่าคอมเมนต์แบบหนึ่ง สอง สามปลาฉลามขึ้นบกอะไรอย่างงี้ไม่เอานะครับก็คอมเมนต์แบบเออสาระนิดนึงนะครับท่านผู้ชมมันก็ไปเลิกกันเลยครับผมน้องชายคือ อะไรครับ ดี พี ซี อยู่ที่ ห้า บี นะเวลหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะท่านผู้ชมครับ มันจะตีสามทีแล้ว ulti จะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้ยสามสองจังหวะใช่ไหมครับเมื่อกี้เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับมาหนึ่ง สองอ่ะสามรอบนะครับในการใช้ ulti นะครับท่านผู้ชมครับไป ปึ๊บหนึ่งสองสองรอบโอ้โหแล้ว โหสองร้อย B damage นะครับท่านผู้ชม คือถ้าสองร้อย B damage เนี่ยมันเพิ่มมาจากเดิมประมาณหก หกเท่ากว่าๆได้เลยนะครับคือเยอะมากๆนะท่านผู้ชมอันต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ ดี พี เอส เนี่ยกันเลยดีกว่านะว่า ดี พี เอส เนี่ยมันจะลดลงหรือว่าเยอะขึ้นเท่าเดิมอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับไป นะครับที่ปกติจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวเราเราเราสักครู่นะครับ อยู่ที่ประมาณแปดสิบนะครับผมเจ็ดสิบ แปดสิบแล้วเวลาจะใช้ ulti ลดลงมาเหลือหกสิบนะครับแล้วก็โอ้โหเกือบสองร้อย B นะท่านผู้ชมครับ แล้วตีปกติก็จะมาหกสิบถึงแปดสิบอะไรอย่างนี้แล้วคนจะใช้ ulti จะเหลือเท่าไหร่ครับ ตกมาห้าสิบเก้าครับแล้วก็พุ่งมาหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหพุ่งมาพุ่งมาเยอะเอางี้ดีกว่า เยอะมากผมอยากเห็นแบบตอนที่แบบมันมันไม่เยอะตอนนี้ผมกำลังปั้นอยู่นะครับตอนนี้ร้อยเก้าร้อยสิบแปดแล้วผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยผมอาจจะปั้นสักร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วก็เอามาแทน เอ่อผมคิดไว้นะอาจจะเอามาแทน ไม่วันพันก็เนี่ยเอ้ยผมอาจจะมาแทนวันพันนะรถถังอะไรเนี่ยอาจจะมาแทนแล้วก็อาจจะสุ่มนะครับนิดนึง ให้มันได้แบบพวกแบบ บอสบอสคูณสามอย่างเงี้ยครับไม่บอสคูณสองดิหรือไม่ก็รถถังเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าผมคิดไว้แล้วว่าจะมาแทนวันพันแมนนะครับแต่โกโจก็คงจะไม่ได้มาแทนนะเพราะว่าอ่ะผมใส่เซตเดิมนะปุ๊บใส่ปุ๊บมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมพอสองตัวนี้ออกตู้ของผมปุ๊บใช่ไหมผมก็จะเอามาแทนเลยครับสองตัวนี้ มาแทนปุ๊บ อ่าแล้วตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอามาแทนสักตัวหนึ่งอาจจะแทนตัวนี้นะครับคิดไว้อยู่คิดไว้ลึกๆแล้วว่าจะแทนตัวนี้แน่นอนอ่ะแต่ก็จะดูว่าจะสุ่ม passive ไหวไหมนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ passive มันสุ่มยาก ผมก็จะพยายามแล้วกันเออ อะไรก็ได้ไหนแล้วให้ผมสุ่มโชว์เลยไหมรอบหนึ่งเนี่ยมีอยู่เจ็ดนะรออะไรครับปะเพื่อคนดูนะครับผมทำได้นะครับรอบเดียวพอนะคนดูอุ้ยเหลือได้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 สองรอบปะรอบแรกลำหลบไปครับคนดู ก็กะจะเอาพวกทงพวกแท้งอะไรเงี้ยครับจะให้ผมหรือเปล่าโอ้โหมันก็ได้ยากอะเนาะถ้าได้แท้งก็คือจบเลยนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องเติมสุ่มแล้วละอ่ะ อันนี้รอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับรอบที่สองไป ขอร้องเถอะไม่อยากเสีย Robux เยอะได้ไหม ขอแบบจบๆไปเลยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยหยุดขอร้องขอร้องโอ้โหเฮียมาทำเพื่ออะไร คงจะไม่ได้ใช้หรอกครับในชิ้นเงินเนี่ยโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็อันนี้คือผมยังไม่ได้เปิด critical นะครับอยากให้ดูเฮ้ยลองเปิด critical ไหมเออลองดิลองดิลองดิอยากรู้ว่า critical มันจะเป็นยังไงไว้ทุกคน ยังคลิปยังไม่จบนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะดู critical ว่ามัน damage เท่าไหร่เนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ผมขอสักสองร้อยไลค์นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะขอแค่สองร้อยไลค์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้พี่ด้วยจะหนึ่งแสน subscribe แล้วไปลุย อันนี้ก็เดี๋ยวจะดูว่า ดี พี เอส เท่าไหร่นะครับแบบตีปกติอะไรอย่างเงี้ยประมาณเจ็ดสิบ เก้าสิบนะครับประมาณนิดหน่อยแล้วดูตีนะตอนแรกมันไม่ถึงสองร้อย B นะ แล้วก็ไม่ถึงเท่าเดิมคิดน่าจะยังไม่ออกนะครับอ่ะอันนี้ตีปกตินะครับก็หกสิบอุ้ยลดมาหกสิบเลยนะครับแล้วก็เจ็ดสิบ เก้าสิบอยู่นะครับ แล้วจะถึงสองร้อย B หรือเปล่าแล้วยังไงโอ้โหไม่ถึงนะครับมัน critical จริงป่าวะ critical มันจะเยอะขึ้นไหมเนี่ยเอาเดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับว่าคีจะมาหรือเปล่านะครับ damage คีแล้วคีจะมาหรือเปล่าแล้วยังไงครับไม่มาเว้ยเดี๋ยวรออีกสักรอบนึงนะครับ ถ้าผมชอบ detail รายละเอียดตัวละครของแอตตามากๆเลยนะครับมันเท่มากครับท่านผู้ชมไป อุ้ยสองร้อยสวยก็เพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ดีกว่าไม่เพิ่มอะเนาะถ้ายิงเวลเยอะแล้วคีติดคีอีกเนี่ยมันจะแรงมากครับท่านผู้ชมครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้ถึงสองอะไรเนี่ยพี่สัญญาว่าพี่จะทำคลิปสุ่มคลาสซีของแอตตาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาติดตาม story ของแอตตาเลยดีกว่าครับว่าเราเนี่ยจะปั้นได้ถึงไหนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะปั้นตัวต่อไปแล้วแหละเพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็อาจจะเอามายัดตู้แล้วนะครับร้อยแปดสิบสองตัวเนี้ยในอนาคตนะเนี่ยเนี่ยแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ยังอัพมืออยู่เพราะว่าตอนก็ต้องอัพให้พวกนี้อยู่อ่ะใครจะบ้าอันนี้ต้องยัดตู้นะครับแต่อันนี้ต้อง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 อัดมือนะเพราะว่าผมจะไปร้อยยี่สิบไงก็ต้องค่อยๆอัพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ให้ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้า see you ทุกคนด้วยครับจุ๊บๆอย่าลืมสองอะไรด้วยนะครับไปแล้วเจอกันครับผมน้องชาย